แล้วก็มาถึงองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นหนุมานคลองเมืองนะครับ หลวงปู่ผาดวัดตั้งกวด นะครับ นี่อันนี้เป็นหล่อโบราณลองพิมพ์ เขาเรียกลองพิมพ์ครับ ลองพิมพ์ ซึ่งหล่อมาเป็นต้นแบบมาให้ดูก่อน ชุดหนึ่ง นี่ครับลองพิมพ์ ชุดลองพิมพ์ นี่ลองพิมพ์อันนี้มีเดือยนะครับองค์มีเดือย แล้วก็ แป๊บนึงนะ อันนี้องค์มีเดือย เนี่ย แล้วนี้ต่อโค้ดเลข3แล้วไอ้องค์ที่องค์นี้เป็นจานนะครับเป็นจานใช้เหล็กจานนะครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่ ลองพิมพ์ครับ ซึ่งเอามาให้อาจารย์ดูก่อนอาจารย์ธีรพรดูก่อนนะครับ แล้วก็เขาใช้จานใช้เหล็กจานครับองค์นี้ ยังไม่ได้สั่งตัวตอกมาจะไม่ได้สั่งไอ้เครื่องเจียมาครับ ก็เลยใช้ เหล็กจานก่อนนะ อันนี้แล้วก็จะเป็นผงดำเนี้ยผสมมานี่นะครับ ที่ถ้าเห็นเป็นผงดำในหนุมานเนี่ยนะครับจะเป็นผงพิเศษครับผงพิเศษ เป็นชุดผงพิเศษนะครับเพราะว่าชุดเนี้ยเขาใส่ไอ้นี่ด้วยครับเขาผสมผงตะไบลูกปืนวังหน้าด้วยครับ ลูกปืนวังหน้าครับ เป็นเคล็ดแม่ไม่ฆ่าลูกครับเป็นเคล็ดแม่ไม่ฆ่าลูก นะ เดี๋ยวไอ้เรื่องข้อมูลของไอ้นั่นนะเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีนึง ซึ่งเกี่ยวกับผงดำเนี่ยพวกไอ้หนุมานหล่อโบราณ ก็มีนะครับเนี่ยดูเหอะองค์ไหนที่เป็นผงดำๆอ่ะผงดำๆแบบเนี้ย นั่นแหละครับคือผงตะไบ ลูกเม็ดลูกปืนของวังหน้าด้วยครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมีโค้ดเลข3โค้ดเลข3 2ตัวตอกอยู่ จริงๆแล้วองค์นี้จะมีกดโค้ดด้วยกดโค้ดที่ผงด้วยครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดครับมันกดออกมาแล้วก็มัน พอนานๆไปแล้วมันไม่ชัดครับมันมีการหดตัวของผงอะไรเงี้ย ไม่ชัดเดี๋ยวจะซูมให้ดูอยู่แล้ว นี่ครับแล้วก็ เอานี้จะต่อโค้ดด้านหลังตรงเนี่ยตรงก้นอันหนึ่งแล้วก็ตรงฐานอีกอันหนึ่ง องค์นี้ก็จะมี6โค้ด6โค้ดแล้วมีด้านหน้าอีกอันหนึ่งนี่ ด้านหน้าอีกอันหนึ่งนี่ตรงนี้เดี๋ยวได้ซูมดูแน่นอนครับ อันนี้องค์นี้พิเศษจริงๆ ครับแล้วก็ ไอ้ด้านหลังนี่จะเป็นโค้ดที่ตอกห่วงเหรียญแต้เม้งครับเพราะว่าชุดนี้จะเสกหลายพิธีครับ อันนี้จะเป็นพวกไอ้พวกคนในจริงๆครับคนช่วยงานคนช่วยงานพวกกรรมการใหญ่ครับเนี่ยจะได้แบบนี้ไปครับ ที่มีโค้ดเลข3เนี่ยเพราะว่า มันเลข3เป็นกำลังหนุมานนะครับเขาเลยต่อโค้ดเลข3บางองค์นะครับองค์ที่พิเศษนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ48ชุดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเจอข้อมูลอยู่48ชุดนะครับเป็นชุดกรรมการใหญ่ แล้วก็ต่อโค้ดเลข3ครับจะเป็นชุดของกรรมการใหญ่ครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวจะมาซูมดูกันนะครับว่า ผิวพรรณ แล้วก็โค้ด แล้วก็ผงอะไรเนี่ยหรือว่ารอยจานเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ มาส่องดูกันว่า ผิวพรรณ ตอนนี้เป็นยังไงครับดูหน้าก่อน นี่ครับ ตา อันนี้ก็จะเป็นมีลายมุ้งด้วยนะครับ ลายมุ้ง อันนี้เป็นเนื้อเกินนะครับตรงนี้เป็นเนื้อเกิน นี่ปรับมันจะชัดหน่อย นี่ครับหล่อ เขียวเลยครับตรงนี้ นี่ครับดูเก่าดูนี่ไหม ดูเก่าเลยนะองค์นี้ ให้ดูทั้งองค์ มือ คราบเบ้า ผิวดินนวลนะ ดำๆเนี่ย สวยมากนะองค์เนี้ย โคตรพิเศษองค์นี้ ดูขา ดูโค้ดก่อนตรงนั้น โค้ดหนุมานตรงนี้ตอกตรงฐาน1อัน มาดูด้านหลัง นี่อันนี้เป็นโค้ดที่ตอกอันเนี้ย ตอกห่วงเหรียญแต้เม้งครับห่วงเหรียญแต้เม้งที่ชุดพิเศษนะครับที่มี300กว่าเหรียญนะตอกที่ห่วง แล้วก็ตอกที่เท่าที่ผมเห็นนะตอกไอเนี่ยเหรียญเอ้ยไม่ใช่รูปหล่อพระเจ้าตาก ในรุ่นแต้เม้งนะครับ นี่ก็มีคนที่ตอกอยู่ เอาองค์เนี้ยเสกหลายพิธี ชุดเนี้ยพระชุดเนี้ยเสกหลายพิธีแน่นอนครับ นี่ตอกอีกโค้ดหนึ่งตรงนี้ตรงฐานปึ๊บ นี่แล้วก็มาดูนี่นะ เนี่ยผง นี่เห็นไหมจะเป็นผงดำ ผงดำเนี่ยเขาจะนี่ด้วย มีผสมเนี่ยครับเป็นผงแบบว่าเข้มข้นพิเศษครับ แล้วก็จะตะไบไอ้นี่ด้วย ตะไบลูกปืนวังหน้า ผสมไปด้วยครับ ผสมเสร็จก็อุดนี่ เห็นไหมครับ แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขากดโค้ดไว้ด้วย เนี่ยเพราะว่าจับไปจับมาน่าจะเลือนนะครับเนี่ย ร่องเนี่ย กดโค้ดไว้ด้วยเพราะเจ้าของเก่าเขาบอกว่ากดโค้ดไว้ตรงจำโค้ดไว้ด้วย นี่อันนี้เป็นเลข3ต่อโค้ดเลข3ไทย อีกฝั่งโค้ดเลข3 เนี่ยแล้วจะเป็นรอยจานเนี่ยจานใช้เหล็กจาน เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเหล็กจาน น่าจะถ่ายยากแน่เลยเนี่ย เหล็กจานเพราะผิวเขาขรุขระครับ ผิวขรุขระจานไม่ได้จานไม่สะดวกเขาเลยเอา สั่งไอ้นี่มา สั่ง เครื่องไอ้นี่มาเครื่องตอกมา ผมคุยกับพี่คนที่จานนะเขาบอก มาจากมูลนิธิก็ก้นไม่เรียบเขาต้องมาซื้อที่เจียก้นให้เรียบอีกทีหนึ่งด้วย เจียก้นให้เรียบอีกทีเนี่ยเป็นรอยจาน จานไม่ได้จานเด็กจานไม่ได้ ต้องใช้เครื่องต้องสั่งเครื่องตอกมา มันเป็นเครื่องจานนะ เนี่ยเห็นมันเป็นเหล็กจาน รอยเหล็กจาน เนี่ยแบบนี้หาดูยากครับจริงๆ ด้านหลังดูด้านหลัง โดนตรงผงบ่อยไม่ได้ นี่ ทำไว้ครับผมได้พามาผมก็ทำคลิปไปไว้เป็นลงประวัติไว้ผมเห็นไอ้พวกของเก๊นี่โหสร้าง story เก๊ๆกันขึ้นมานะขยันโพสต์ขยันไอ้นี่กันจัง search ไปก็เจอแต่พวกเขาเนี่ยพวกเก๊เนี่ย ให้เราต้องหันมาทำแบบนี้กันบ้างครับไม่งั้น ต่อไป มันของเก๊จะกลายเป็นของแท้ไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ต้องช่วยกันไอ้นี่ครับ ช่วยกัน สร้าง story ไอ้สร้างไอ้เนี่ย สร้างของแท้ให้เข้าไปอยู่ในระบบกันให้เยอะๆครับ เนี่ย search ไปอ่ะเจอไอ้พวกนี้ทั้งนั้นนะใน YouTube ใน แพลตฟอร์มต่างๆอ่ะ มันขยันกันจังเลย ขยันทำกัน เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อเกินนะเนื้อ เบ้าแตกนะ เนี่ยโค้ดเนี่ย เป็นโค้ดตอกเหรียญแต้มิง อันนี้ก็เป็นโค้ดอีกโค้ดหนึ่งโค้ดเหมือนโค้ดด้านหน้า สวย ผงดำเนี่ยครับจำไว้ครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับ